ฝั่งนี้เป็นเส้นทางที่บ่าวโบ้มาเด้ทุกท่านเอ๋ยนะฮะโอ้ยเส้นทางของเมืองไทยทุกท่านเอ๋ย นี่คือต่างจังหวัดเห็นพระอาทิตย์ ทรงกรดบ่สันโอ้โห มาฝั่งนี้อ้ายมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไอ้ท้องฝั่งนี้ มองไปไกลๆทุกท่านเอ๋ยบ่าวโบ้จะขับรถขึ้นเขาเด้อเด้อ ด้านหน้าจะเป็นภูเขาเด้ เอาสำบายดีไอ้ท้อง
สบายดีเบิดสุภูสุคน เอฟ ซี บาวโบทุกท่าน
เป็นได้ถนนเนี่ย
ปาทุกพี่น้อง บอกว่าแจ๋ว สุดยอดอีดีคุณพี่น้องเอ้ย เบิ่งถนนหนทางเขาพา กลางภูเขาตามที่เบิ่งนะ อู้สุดยอดอีหลีพี่น้อง เขียวงามอีหลี
กาสวัสดีทักทายทุกท่านอีกท่านหนึ่งนะฮะบาโบสุลาเสียงแค่ล่าตอนนี้อยู่ที่ถนนหมายเลขสิบเอ็ดนะฮะจะมุ่งหน้าไปอุตรดิตถ์เนาะพี่น้องเนาะจะข้ามเขาพึ่งไปจังหวัดเอ่อจังหวัดแพร่ และก็จะเดินทางไปต่อที่จังหวัดน่านมื้อนี้เส้นทางผ่านได้ได้เก็บได้ได้มีโอกาสเก็บภาพบรรยากาศการเดินทางให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามี เอฟ ซี ก็ทักทายหาบาวโบหลายว่าซั่นว่าโอ้ยบาวโบเองคือบ่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอเนาะออกต่างจังหวัดจักเทื่อมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งกันแล้วกันฝากท่านผู้ชมติดตามให้กำลังใจบาวโบเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มากับบ่าวทองเด้ อ้ายเบิ่งนั่นอ้าย หั่งนกอ้าย
แต่ว่าค่อยมักมักบรรยากาศ
ฮะ
บรรยากาศแบบธรรมชาติมันเย็น เย็นแบบธรรมชาติเลยนี่ นะ
สัมผัสได้ถึงธรรมชาติเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่นแม่นสูบเต็มปอดเด้
ไปเดินทางไปต่ออ้ายไป
ไป ไปพี่น้อง ลองดูซิดูซิ
จะเริ่มออกเดินทางเลยเด้ออ้ายเด้อ
ไปยาวไป
ความสดชื่นของบรรยากาศความสดชื่นของ เส้นทางถนนเมืองไทยบาวโบเองก็ถือว่าได้มีโอกาสเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง ให้พี่น้องได้เห็นนำทุกๆเส้นทางที่ตัวเองได้ผ่าน ทุกๆเส้นทางที่ตัวเองได้ไปได้ทุกท่านเอ๋ย ตามป้ายบอกทางเนาะพี่น้องเนาะอำเภอพิชัยด้านซ้ายอุตรดิตถ์ตรงไปนะฮะหนองแสนขันนะฮะ กะที่ว่าเลี้ยวไปทางขวา อ้ายเห็นว่าภูเขาอ้าย
อืม ภูเขาก็งามงาม
ตื่นตาตื่นใจด้วยกับเส้นทางของเมืองไทย อ๋อ
อยู่กลางภูเขายังมีไฟแดงเฉย
แม่นบ่อ้าย ว่าซั่นติ
<laughs> เออ
กลางภูเขาก็ยังมีไฟแดงว่าซั่นอ้าย อ้ายทองจากไฟแดง จากไฟแดงก็ถือว่าได้มีโอกาส ขับผ่านกายมาอีกแล้วเด้อ้ายเอ้ย
เออ
สิขึ้นภูเขาแล้วเด้อ้าย
ภูเขาแล้วขึ้นภูเขาแล้ว พี่น้อง
ตอนนี้เราอยู่ที่กิโลเมตรที่สองร้อยแปดสิบแปดว่าซั่นเนี่ยของถนนหมายเลขสิบเอ็ดทุกท่านเอ๋ยเนี่ยตามป้ายบอกทางอุตรดิตถ์นะฮะเด่นชัยลำปางก็ไปได้เนี่ย
ไปเส้นนี้บ่
แม่น
โอ
เส้น้เขานี่เพิ่นว่าเส้นเขาขาดเนี่ย
เส้นเขาขาด
แม่นนี่ภูเขาขาด
ปาโถ
อ้ายเห็นอิหยังแหน่บอกให้ เอฟ ซี ฟังแหน่ อ๋อโธ่
โอ้มันเห็นหลายอย่างหลายแนวเด้ของธรรมชาติ
ทางขึ้นภูเขาอ้ายเอ้ย
ขึ้นภูเขา
นี่แหละคือสิ่งที่อยากให้อ้ายได้เห็น้นำนะเวลาเดินทางผ่านมาเราเก็บภาพบรรยากาศของการเดินทาง
โอ ย
เอาไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งเอาอ้ายฝากแหน่
ปาโถ
เป็นจั่งใดอ้ายเป็นจั่งใด
ปาโถถนน คดๆเงี่ยวๆอยู่
ฮะ
ขึ้นค่อย ขึ้นเนิน
ขึ้นค่อยขึ้นเนิน
โอ้ยพี่หน่อยขึ้นภูเขา
เก่งนะพี่น้องเอ้ยคนไทยนี่เพิ่นเก่งเด้
เออ
สร้างถนนขึ้นภูเขา เฮ็ดได้นะ
แต่ แต่ว่าธรรมชาตินี่ติแต่มันโอ้คักขนาด
ยังอุดมสมบูรณ์
เออ
จั่งที่ข้อยว่านั่นแหละอ้าย ประเทศไทย เพิ่นน่ะ อนุรักษ์ รักษาต้นไม้ แต่ประเทศอื่นเพิ่นตัดต้นไม้ขายนั่นนะ
อ่า
รัฐบาลไทยเพิ่นนี่อนุรักษ์ในสิ่งแวดล้อมเนี่ย นี่แหละสิ่งที่อยากให้เห็นและสิ่งที่อยากให้สะท้อนถึงผู้ใหญ่ได้ได้ ได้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 ตระหนึกถึงนะความสำคัญของป่าไม้
โอ้โหนี่นี่นี่ถนนถนนลงค่อยแล้ว ปาดโถ
ป๊าดลงค่อยนะ ลงค่อยลงค่อยลงค่อย
ปาดโถ
<laughs> ปะโทนี่อิหยัง
เขา นี่เขาเข้าใจเฮ็ดได้นี่
เป็นหยัง
มันเป็นก้อนหินหรือว่าเขาเฮ็ดเอาตัวนี้
ปูนเพิ่นฉีดปูนตัวอ้าย
เอา
กันดินสไลด์ตัวอ้าย้
โอ กันเจือนมาซั่นเถอะ
เออกันดินเจือนลงมากันดินสไลด์
ปาโถทางคือดีที่กระดอก
ลงเขาเด้เนี่ย
ขนาดลกเขา โอ้ยเลนไผเลนมัน ซ้ายขวา
ดีบ่อ้าย
โอ้ย
โอ้เอียงไปตาม
เฮ็ดแนวกั้นอีก
โอ้โห
เฮ็ดแนวกั้นอีกต่างหาก
อ้ายต้องเอียงไปตาม ไปตามถนนเลยตอนนี้
ตามถนน
โอ
ปาโถพี่น้อง้
โอ้โหถนนอ้าย
ถนนโอ้ยคดๆงอๆอยู่ ปาโถเอ้า คือเป็นจังซี่วะ
เอียงไปตามถนนเนี่ย
บ่
เออโทรศัพท์เขาก็เอียงไปตามถนนเนี่ย
<laughs> โอ้โห สุดยอดอลังการ ถนนหนทาง
อลังการไหม
อลังการหลาย
ขนาดทางขึ้นภูเขาเด้
เออ
ยังขนาดนี้ประเทศไทยเดี๋ยวไปอีกสิพาอ้ายไปเบิ่งถนนนะที่มีอุโมงค์แล้วถนนไปจังหวัดน่านอ้ายขึ้นภูเขาโค้งไปโง่มาขึ้นขึ้นลงลงเลยอ้ายสิตื่นเต้นหลายกว่านี้เด้
โอ้ยดีแล้วดีแล้วดีแล้วที่อยากเห็น เห็นแต่เขาถ่ายไอ้ลง เฟซบุ๊ก ลงอันนั้นโอ้ย มันงาม ก็เลยอยากเห็นกับตา
เบิ่งที่ไหน เบิ่งที่ไหนอ้าย
เออ
ถนนยาวสุดสายตา
ก็เลยมากับบาโบมือนี่
เดี๋ยวอ้าย
บุยไผเออบุยบุมีไผตัวค่อยได้ได้บัดนี้ มาแล้ว
เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางทางหน้าอีกไง มุมนี้มุมนี้มองไปไกลๆมองไปไกลๆเห็นถนนยาวสุดสายตาเลย โค้งขึ้นโค้งลงเลยอ้ายทองป๊าโธ่ ถนนเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะฝั่งนี้ก็เป็นเส้นทางที่ขึ้นสู่ภาคเหนืออีกเส้นทางหนึ่งของประเทศไทยเด้อทุกท่าน เดี๋ยวเห็นธรรมชาตินะฮะป่าไม้ทุ่งนา บอกเลยว่าประเทศไทยสุดยอดอีหลี โอ้โห ข้ามแม่น้ำเดี๋ยวที่อ้ายข้ามแม่น้ำแล้วเด้
แม่นบ่
แม่น นี่คือ คลองตอน โอ้โหเป็นคลองอ้ายบ่แม่นแม่น้ำเป็นคลองตอน
แม่นบ่
จะมีบ่อเหล็กน้ำพีตามป้ายบอกทางด้านหน้า
บูมใหญ่
โอ้โห นี่อีกหนึ่งแยกใหญ่ๆนะจะแยกไปอำเภอตรอน
อ๋อ
ด้านขวาจะไปอำเภอทองแสนชัยทองแสนขันนะพี่น้องนะทองแสนขัน ตรงไปอุตรดิตถ์
สระบุรี
เส้นทางข้างหน้านี่อ้ายจะเป็นอุโมงค์เลยอ้ายเอ๋ย
โอ้
อุโมงค์วังสี่สูบ
บ่น่าเชื่อว่าต่างจังหวัดสิมีอุโมงค์คือกัน
อ่าเราข้าม แม่น้ำน่านตอนนี้ ข้ามแม่น้ำน่านแล้วก็จะผ่านมาที่อุโมงค์อุโมงค์นี้เดิมทีแต่ก่อนเป็นสี่แยกเลยอาจารย์
โอ้เป็นสี่แยกว่ะ
หายท้องเอ๋ย แมนเป็นสี่แยกวังสี่สูบฝั่งนี้
อ๋อ
นะจะไปเขื่อนสิริกิติ์ฝั่งขวาฝั่งซ้ายจะเข้าไป ตัวจังหวัดอุตรดิตถ์
อ๋อ
บนถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่ห้าได้
อ๋อ
ปาดอุโมงค์นะ นี่แหละคือความเจริญของประเทศไทย บ่น่าเชื่อได้ว่าต่างจังหวัดยังมีอุโมงค์แบบนี้ไอ้ท่องมึงที่นะ
บ่น่าเชื่อว่าสิมีอุโมงค์โอ้โห
โอ้โห
อุโมงค์อุโมงค์
อันนี้อุโมงค์แยกบางสีสูบ
ปาโธ่บ่คิด ว่าต่างจังหวัดสิมีอุโมงค์คือกัน
แน่นอนว่า
แน่นอนแน่นอน
นี่แหละ
สุดยอดอีหลี
คือสิ่งที่อยากให้พี่น้องได้เห็นนำบ่าวโบตลอดการเดินทาง
ว้าว
มีหยังก็อยากให้พี่น้องได้เห็นมีหยังก็อยากเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมนำบ่าวโบเนาะพี่น้องเนาะนี่คือประเทศไทย ตรงไปถนนหมายเลขสิบเอ็ดนะฮะอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่พี่น้องเอ๋ยนะฮะตอนนี้บ่าวโบเองก็ถือว่าได้อยู่บนถนนหมายเลขสิบเอ็ดเนี่ยมากับบ่าวทองเก็บภาพบรรยากาศการเดินทางให้พี่น้องได้เบิ่งให้พี่น้องได้เห็นนะฮะว่าประเทศไทยจะเลื่อนขนาดใดเป็นจังใดประเทศไทยเอ้ยพี่น้องเอ๋ยอย่าลืมเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะผ่านกลายเส้นทางนี้นะครับสองข้างทางจะมี อ่า ร้านค้านะฮะเกษตรกรเนาะขายผลผลิตนะฮะว่าเป็นแตงโมหรือว่าทุเรียนนะฮะให้พี่น้องอุดหนุนนำแน่เด้อนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนสินค้าเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าผลิตผลิตภัณฑ์ของอ่าพี่น้องที่เพิ่นปลูกฝังนะจะได้มีต้นทุนและก็ กำลังใจในการเฮ็ดผลผลิตนะฮะ ไปต่อเลยไอ้ท่องไปต่อเลย
อ่า
ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้บาวโบเองก็ถือว่าจะขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้วเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่เข้ามารับชมนะฮะหรือว่าชื่นชอบคลิปวิดีโอของบาวโบนะฮะมื้อนี้เดินทางออกต่างจังหวัดบาวโบกับบาวทองก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจเฮาสองคนเนาะพี่น้องเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนและก็สิ่งสำคัญนะฮะสนับสนุนบาวโบกับบาวทองโดยการบ่กดข้ามโฆษณาอ้ายสำหรับคลิปนี้สวัสดีสบายดีไอ้ทอง
สำบายดี
โอ้ทุเรียนลับแลเมืองอุตรดิตถ์อ้ายเอ้ย
โอ้โห สุดยอด บาย
บ๊ายบาย โอ้โหถนนไทย